สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่จะมารีวิวนะครับกับลำโพง kts นะครับหนึ่งหนึ่งเก้าเก้านะครับก็ตัวนี้ก็ซื้อมาจาก Shopee นะครับในเรื่องของแพ็กเกจนะครับก็เนี่ยเขาห่อมาให้ของร้านนี้นะครับเนี่ยมีเม็ดแป๊ะๆชั้นเดียวนะครับแล้วข้างบนเนี่ยไม่มีการห่อนะครับก็แบบว่าเฮ้ย มันก็น่าจะกันได้ในระดับหนึ่งละมั้งแต่ว่าถ้าเกิดตรงๆนะเลยก็เม็ดแป๊ะๆทั้งสองชั้นนะครับว่าเม็ดแป๊ะๆมาครอบคลุมทั้งหมดนะครับมันจะได้ดูเหมือนการกระแทกนะแต่ไม่เป็นไรนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับความจริงอ่ะอยากจะได้แพ็กเกจที่มันแบบ นะครับส่งแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หนาแน่นกว่านี้นะครับแต่ว่าไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวลองดูก่อนนะครับอ่ะแกะดูนะครับปุ๊บว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ แต่แรนออกมาตืดตืดแกะออกมานะครับตอนนี้เป็นแบบแปดนิ้วนะครับสองอัน โอเคนี่ก็จะมีนี่นะครับปุ๊บชั้นหนึ่ง โอเคเอ้ยดึงออกมา โอเคครับนี่ใหญ่มากนะครับกับตัวนี้ ไหน ของที่ได้นะครับอ่ารีโมทรีโมทค่อนข้างที่จะแบบธรรมดานะครับแล้วก็ตัวนี้นะ นะครับมี ไมค์ให้นะครับก็ไมค์ก็จับก็รู้ว่าเกียร์ธรรมดาก็มีสายนะครับชาร์จให้นี่ก็แบบกล้องแก้งธรรมดานะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับก็คือตัวนี้นะจ๊ะกับที่ชาร์จนะครับแบบอยู่เนี่ยเอ้ย มันเป็นแบบนี้เหรอเอ้ยเรานึกว่าเป็นแบบอะไรนะครับ Type C ดู Type C นะไม่ใช่นะคือปกติแสดงว่ารุ่นนี้ไม่ได้รุ่นใหม่มากนะเพราะเดิมเป็นรุ่นใหม่เขาจะส่วนมากจะมีให้เลือกสองอันนะครับก็คือแบบอย่างเงี้ยกับตัวนี้นะครับที่ต่อไอ้พวกเนี้ยจิ้มไปเนี่ยเพื่อต่อตรงนี้แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือหัวตรงนี้จะเป็น Type C นะครับแล้วก็แบบต่อตรงนี้มันจะมีสองอันแต่ว่าตรงนี้แบบยังรุ่นธรรมดาอยู่นะโอเคครับเรามาดูสภาพมันดีกว่านะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับกับลำโพงนะจ๊ะ โอเคครับนี่ก็ประมาณนี้นะ โอเคนะครับก็สวยงานก็ถือว่า ก็ถือว่าใช้ได้นะงานก็ถือว่าเกรดดีอยู่นะ ข้างหลังนะครับไม่มีซับวูฟเฟอร์นะก็แบบธรรมดานะครับโอเค โอเคนี่ตรงนี้มีไฟอย่างนี้ด้วยนะครับเป็นแบบแปดแปดนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองเปิดกันดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้าง เปิดสิจ๊ะ โอเคขึ้นมาแล้วนะครับ นี่มีไฟด้วยนะเฮ้ยตรงนี้ปุ่มเปิดไฟเหรอ โอเคครับเดี๋ยวพี่อันกลับมารีวิวใหม่นะครับพี่ขอลองเล่นก่อนสักแป๊บหนึ่งเหมือนกับยังไม่เข้าใจวงจรนะครับผม กลับมาแล้วทุกคนหลังจากที่พี่อันไปปลุกปั้นกับมันมาประมาณสิบนาทีนะครับพี่อันเริ่มเข้าใจหลักการทำงานนะครับโอเคครับเนี่ยสิ่งนี้ข้อเสียข้อแรกนะที่อยากบอกคือว่าแกะมาทั้งกล่องไม่มีคู่มือนะครับแต่ว่าเขาคิดว่าเฮ้ยมันคงง่ายนะพวกเราคงปรับกันเองได้แล้วมั้งครับก็โอเคครับเดี๋ยวพี่อันก็มาเริ่มกันเลยนะครับอย่างแรกนะครับมันจะมีนะครับด้านซ้ายสุดนะครับมีคำว่า volume นะครับเราเปิดหมุนขึ้นมาปุ๊บมันก็กลายเป็นการ on off โดยอัตโนมัตินะเห็นไหมครับนี่ก็ขึ้นมาแล้วไฟตรงเนี้ยนะครับมันก็จะมีตัว M อยู่เอ๊ะไม่ใช่ตัว M นะครับตัวเนี้ยรูปหลอดไฟอยู่ตรงนี้นะครับซ้ายสุดนะครับก็สามารถเปลี่ยนนะครับไฟนี้ได้ห้าสีนะครับอันนี้ไฟที่หนึ่ง ไฟที่สอง ไฟที่สาม ไฟที่สี่ แล้วก็ไฟที่ห้านะครับกดอีกครั้งก็คือนะครับหมดนะจ๊ะแนะนำนะครับว่าถ้าเกิดใครจะซื้อรุ่นนี้นะ เอาเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปิดดีกว่านะครับเพราะว่าแบตเตอรี่นะครับมันอยู่ที่ สามพัน มิลลิแอมป์นะครับถ้าพี่อ่านปุ๊บเนี่ยแล้วตรงเนี้ยชาร์จนะครับถ้าเกิดเอาตามกล่องด้านข้างนะครับชาร์จสี่ชั่วโมงนะครับอยู่ได้ที่สองชั่วโมงนะครับก็ถ้าเกิดใครจะเล่นน่ะถ้าเกิดอยากให้อยู่นานๆนะซื้อ ห้าพัน มิลลิแอมป์หรือว่า หนึ่งหมื่น มิลลิแอมป์ไปเลยนะครับแต่ว่าไอ้ตัวนั้นจะบวกประมาณสัก สองสามพันนะครับแต่ว่านี่มันพันกว่าบาทนะครับมันก็อยู่กับ budget ด้วยนะครับดังนั้นเราก็อยากจะแบบแบตนะครับที่แบบได้เท่านี้แหละดังนั้นนะครับถ้าเกิดใครซื้อรุ่นนี้เป็นเห็นรุ่นพวกนี้นะยี่ห้ออื่นนะครับ หรือว่าเป็นรุ่นเก่าของตัวเนี้ยพันแปดหรือสองพันหนึ่งอย่าใช้ครับเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดใครจะใช้รุ่นแบบนี้ครับเอา สามพัน มิลลิแอมป์ขึ้นไปนะครับก็ตอนนี้ค่า standard ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน นะครับแต่ว่ามันอยู่กับรุ่นสองพันกว่าบาทนะครับก็ขึ้นอยู่กับ budget ด้วยพี่ก็เข้าใจว่าพี่ซื้อตัวนี้ก็ budget นะครับเพราะมันพันกว่าบาทนะครับและอีกอย่างนึงนะครับก็คือโอเคปรับโหมดได้ด้วยนะจ๊ะเห็นไหมครับข้างๆไฟเนี่ยมันก็จะมีตัว M นะครับตัว M เนี่ยก็คือตรงนี้นะครับขึ้นว่าบลูทูธถ้าเกิดเราจิ้มอีกที อ่าเห็นไหมครับ แปดสิบเจ็ดจุดห้า ก็กลายเป็น เอฟ เอ็ม นะครับก็สามารถกดปุ่มหาตรงนี้สัญญาณได้นะครับตรงขึ้นลงอยู่ของ เอฟ เอ็ม แล้วกดจิ้มอีกครั้งนึงนะครับมันก็ขึ้นคำว่า เอ ยู เอ็กซ์ นะครับก็สามารถใส่ เอ ยู เอ็กซ์ ได้หรือใส่ เอส ดี card ไปก็ได้นะครับแต่ว่าเพียงแค่จิ้มอีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อกลับมาเป็นแบบของ Bluetooth นะครับเพราะพี่อยากให้ฟังเสียงจาก Bluetooth นะครับเพราะส่วนมากเดี๋ยวนี้พวกเราก็ใช้ Bluetooth กันนะครับโอเคครับเดี๋ยวพี่จะเปิดเพลงให้ฟังนะครับพี่อันตั้งความดังไว้ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม
ฉันมันไม่ดีตรงไหน โง่เกินไป หรือเปล่า แผลที่เธอทำมันลึก มันร้าว มันเข้าไปฝัง ใจ ฉันมันไม่ดี ตรงไหน จะบ้า จะตาย เพราะเธอ หัวใจยังจำ ยังคิดเสมอ
โอเคนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับที่ฟังเนี่ยที่เปิดไป เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าใช้ได้นะแล้วก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจครับคือรุ่นอย่างเงี้ยข้างบนตัวนี้นะครับเป็นเบสนะครับออกเบสกลางตัวนี้ออกเสียงแหลมครับเพราะว่าตอนที่พี่อันเปิดนะพี่ลองไปฟังเงี่ยหูไปฟังนะดูฟังไกลๆเฮ้ยทำไมออกเสียงเสียงเบสน้อยนะครับเพราะว่าสองตัวเนี้ยไม่ใช่เบสสองตัวนะไม่ใช่เบสและกลางสองตัวนะบางรุ่นเนี่ยเขาจะเป็นถ้าเกิดเป็นรุ่นสูงๆเนี่ยจะเป็นเบสกลางสองตัวแล้วก็เป็น tweeter สองอันนะครับอันนี้ไม่ใช่นะนี่เป็นเบสกลางแล้วก็นี่เป็นแหลมกลางนะครับดังนั้นแบบว่าจะให้เสียงที่ค่อนข้างที่จะ smooth แต่ก็ไม่ได้หนักแน่นมากนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือว่าไอ้ตรงเนี้ยเสียงออกมาความหนักแน่นที่มันออกมา ก็ยังไม่เท่าไหร่นะต้องเข้าใจด้วยนะครับวันนี้มันพันกว่าบาทถ้าเกิดคุณเคยไปฟังโซนี่ตัวละ แปดพัน หรือว่า เจ บี แอล ตัวละหมื่นนะซึ่งพี่เคยไปช็อปที่ Power Buy นะพี่ลองมาฟังปุ๊บ ไอ้เนี่ยสู้ไม่ได้เพราะอะไรครับเห็นไอ้ตรงลำโพงไหมไอ้ตรงลำโพงเนี่ยมันข้างในนะครับถ้าเกิดเป็นเกรดสูงๆมันจะเป็นแม่เหล็กนะครับถ้าเกิดคุณใช้รุ่นของ Sony หรือ เจ บี แอล นะครับ ไอ้ลำโพงตัวนั้นอันละพันนะแต่ว่าเนี่ยทั้งกล่องพันหนึ่งนะครับดังนั้นคุณภาพลำโพงตัวนี้มันก็ลดลงมาด้วยนะครับก็ตามราคานะครับแต่ถามว่าใช้ได้ดีไหมใช้ได้ดีนะแล้วถ้าเกิดใครไปเต้นแอโรบิกนะครับใช้ตัวนี้ได้นะครับเฮ้ยนำนำขบวนนะครับยี่สิบสามสิบคนเราอยู่นะครับผมไอ้ตัวนี้ใช้ได้จะได้โอเคนะครับเพราะระดับ ก็มันน่าจะถือทำได้ก็มีปรับ เบสแล้วก็ treble นะครับแล้วก็คราวนี้ครับก็เพื่อนได้ดูในส่วนของไมโครโฟนนะครับไอ้ส่วนของไมโครโฟนเนี่ยก็น่าสนใจนะน่าสนใจมากว่า
Test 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 หนึ่งสองสามสี่ห้า ตัวนี้นะครับก็คือเสียงนะครับที่มาจากไมค์ที่มันแถมมาให้นะครับและคราวนี้นะครับเดี๋ยวมาลองกันดูนะจ๊ะ ถ้าเกิดเป็นไมค์ร้องเพลงโดยตรงนะครับคือถ้าเกิดคุณเอาไมค์ร้องเพลงโดยตรงอ่ะเดี๋ยวพี่ให้ดูนะครับไมค์ตัวนี้ร้องเพลงโดยตรงนะครับเกรดอย่างดีนะครับเดี๋ยวลองเสียบดูนะครับเดี๋ยวลองฟังนะว่าเสียงมันจะออกมายังไง
นะครับลองดูอันนี้ก่อน อันนี้เป็นแบบร้องเพลงโดยตรงเลยนะครับสายเนี่ย ก็ซื้อแบบร้องเพลงโดยตรงมานะถ้าเกิดใครมีอยู่แล้วเนี่ยลองมาเสียบ
Test test เห็นไหมครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาคือนะครับก็ได้ประมาณนี้แหละครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่ครับผมก็โอเคนะก็ทำให้เสียงนะถ้าเกิดเป็นไมค์ที่มันเสียงดีอ่ะก็ไอ้นี่ก็แบบเฮ้ยได้ได้คุณภาพขึ้นมานะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็ แต่ว่าไอ้ลูกเล่นตรงเนี้ยมันมีแต่ Echo ไง Echo Test one two one two เห็นไหมครับมันก็เป็นอย่างเงี้ยก็ มันไม่สามารถปรับไอ้ตรงนี้ได้นะครับก็มันก็ได้ประมาณนี้ครับของไอ้ตัวนี้นะครับก็พันกว่าบาทนะครับพันสามกว่าๆครับตาม Shopee ตาม Lazada ก็ถือว่าทำใช้ได้อยู่นะครับก็ใช้ได้เดี๋ยวพี่อันให้กลับมาลองดูใหม่นะครับอันนี้คือแบบอย่างดีนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับกับไอ้อย่างนี้นะครับแบบแถมมา
ก็ถ้าเกิดใครจะมาร้องเพลงอ่ะเอาไป
ร้องเพลงนะครับพี่อันก็บอกเลยว่าเฮ้ย ตัวเนี้ยมันฟังดูบางๆแตกๆนะครับคุณก็ถ้าเกิดจะเอาไปแบบคาราโอเกะด้วยแนะนำนะครับว่าไอ้ตัวเนี้ย ไม่ต้องใช้นะครับไปใช้ไอ้รุ่นแพงๆนะครับก็โอเคนะครับถ้าเกิดเทียบกับราคาพันสามเนี่ยก็ถือว่าเฮ้ยเป็นของดีที่ใช้ได้นะเพียงแต่ว่าคุณก็ต้องเข้าใจนะครับเข้าใจว่า
ของมันสัมพันธ์ตามราคานะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดคุณจะไปเทียบกับโซนี่เครื่องละ แปดพัน นะครับหรือว่า
เทียบกับ เจ บี แอล นะครับไอ้อันละเป็นหมื่นเนี่ยมันไม่ได้นะครับเพราะว่าไอ้นั่นน่ะดอกลำโพงเขาอะก็อันเดียวอะพันกว่าบาทแล้วแต่อันเนี้ยทั้งหมดอะพันสามนะครับดังนั้นเนี่ยไอ้ลำโพงเขาอันเดียวซื้อได้เนี่ยทั้งอันนะครับก็คุณภาพก็ตามราคาครับเสียงไม่ได้หนักแน่นมากเลยนะมากนะ ก็คือแบบธรรมดา เดี๋ยวพี่อันจะทำคลิปเปรียบเทียบอีกตัวหนึ่งนะครับ ว่าว่ามันมีความแตกต่างนะครับ ว่าจะได้เห็นนะครับของถูกกับของแพงแตกต่างกันยังไงนะครับ แต่ก็ถือว่าถ้าเกิดเทียบกับราคาพันสามถือว่าโอเคนะครับทำได้ดีครับผม โอเคครับเดี๋ยวขอพาจบคลิปนี้ใจเด็ดเพียงเท่านี้นะครับ ก็คิดว่าคนคงได้ประโยชน์กันไปนะครับชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะครับผม เออเดี๋ยวทิ้งเพลงสุดท้ายด้วยนะครับจะดูว่าเสียงเบสมันแน่นหรือเปล่านะจ๊ะ